สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ใครได้ที่หนึ่ง จัดอันดับราศี มีลุ้นรางวัลในงวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้นะคะเป็นการจัดอันดับคนดวงดีดวงเฮงในเรื่องของโชคลาภประจำงวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะสำหรับคนห้าราศีที่มีเกณฑ์ดวงเฮงในงวดนี้ เด่นดังทางด้านเรื่องของโชคลาภมาเริ่มกันเลยที่อันดับที่ห้าคือท่านที่เกิดในราศีพฤษภหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนค่ะ ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภเรียกได้ว่าเกือบจะดีนะคะ ดวงของชาวพฤษภมีโอกาสเกือบจะได้ลาภ เรียกว่ามีเกณฑ์เฉียดจะดีกว่าค่ะ หากจะได้ก็จะเป็นลาภก้อนเล็กๆ จะหวังอะไรใหญ่ๆอลังการยังไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ให้เน้นสะสมแต้มบุญเป็นหลัก เพื่อจะได้มีโอกาสคว้าโชคในวันข้างหน้าที่ฟ้าฝนเป็นใจค่ะ มาต่อกันที่อันดับที่สี่นะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีตุล หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ สำหรับชาวราศีตุลนั้นดวงในเรื่องของโชคลาภโดดเด่นมากๆค่ะ ดวงมีโอกาสได้ลาภแบบไม่คาดฝัน ไม่คาดคิด ไม่ทันได้ตั้งตัว แบบอยู่ดีๆก็ได้มาแบบงงๆ หากชาวตุลลงทุนแบบไม่หวัง อันนี้จะมีโอกาสได้สูง ทางที่ดีช่วงนี้ให้หมั่นทำบุญไหว้พระ ถวายน้ำบ่อยๆ เพราะไม่แน่ว่าราชรถอาจจะมาเกยก็คราวนี้นี่ล่ะค่ะถัดมาอันดับที่สามคือท่านที่เกิดในราศีเมษนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมค่ะ ถือว่าชาวราศีเมษเป็นราศีที่ดวงมีโอกาสได้ลาภอย่างแท้จริงค่ะ มีโอกาสได้โชคได้ลาภทั้งจากทางตรงและทางอ้อม โดยรวมถือว่าการเงินดี หากทำบุญมามากช่วงนี้ก็มีโอกาสได้สัมผัสเงินก้อนใหญ่เหมือนกันนะคะ ส่วนใครที่ค้าขายในแนวออนไลน์ก็จะดีเป็นพิเศษเลยค่ะ ถัดมาอันดับที่สองคือท่านที่เกิดในราศีมังกร หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ ต้องขอแสดงความยินดีสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ถือว่าเป็นราศีที่มาแบบเงียบๆ แต่ฟาดโชคลาภเพียบเลยล่ะค่ะ จริงๆแล้วชาวราศีมังกรดูเหมือนจะไม่ค่อยโดดเด่นนะคะ แต่จริงๆแล้วดวงมีเกณฑ์บุญพาวาสนาส่ง มีโอกาสได้ลาภที่เกิดจากบุญเก่า แม้ว่าจะได้ลาภนิดหน่อย แต่ก็ยังดีต่อใจมากๆเลยล่ะค่ะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่อันดับที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีพิจิก หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมค่ะ ชาวราศีพิจิกถือว่าเป็นอีกหนึ่งราศีที่มาแรงไม่ใช่เล่นๆเลยนะคะ ดวงเรียกว่ามีเงินมาทับตัว หมายถึงว่ามีโอกาสทางการเงินเข้ามาในชีวิต จะหาเงินได้มากจากความสามารถของตัวท่านเอง ส่วนเรื่องโชคลาภมีโอกาสได้เช่นกัน แม้ว่าจะไม่มาก แต่ก็ดีต่อใจค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของจัดอันดับราศี มีลุ้นรางวัลในงวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ